400,000 คะแนน ก็เอา 40% คูณด้วย 400,000 คะแนน ตัวเลขที่ออกมาก็จะอยู่ที่ 160,000 นะฮะ เพราะฉะนั้นบริษัทจ่ายสูงสุดอยู่ที่ 140,000 นะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าทีมโตไปมากเท่าไหร่ นะแล้วคำนวณรายได้ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นหลายแสนนะฮะหรือเป็นล้านแต่บริษัทก็จะจ่ายเพียงอยู่ที่5 วันก็คือ 160,000 เดือนละ 840,000 นี่ก็คือคำว่าการจำกัดการจ่ายนะฮะเพราะว่าหลายบริษัทไม่ได้จำกัดตรงนี้นะฮะจ่าย2 ล้าน 3 ล้าน แต่สุดท้ายพอ องค์กรมากขึ้นบริษัทจ่ายไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแผนการตลาด เพราะฉะนั้นแผนของ QBI เรามีการคำนวณแล้วว่าเราจ่ายได้นะฮะอยู่ในเหตุที่เหมาะสมไม่ overpay และที่สำคัญเนี่ยเรายังมีส่วนของ matching นะฮะมีในส่วนของการซื้อซ้ำนะซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ย ก็จะมาคุยในโอกาสต่อไป สำหรับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่ให้เราจำง่ายๆว่าวันนี้เราซื้อสินค้าไปแล้วเรากำไรจากการขายปลีก ในรายได้ทางที่ 1 ถ้าคนที่ชอบขาย กับ2นะคะ เรามีรายได้จากการแนะนำคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจนะเป็นค่าแนะนำตรง แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือเรามีรายได้จากการบริหารทีมนะฮะทีมทางซ้ายแล้วก็ทีมทางขวา มีคะแนนเกิดขึ้นเท่าไหร่ ไม่ว่าคะแนนนั้นจะเกิดจากการสมัครสมาชิกใหม่ การซื้อซ้ำเพื่อนำสินค้าไปบริโภค หรือซื้อซ้ำเพื่อสะสมยอดขึ้นตำแหน่ง เขาจะมีการคำนวณให้เราทุกครั้ง ทั้งค่าแนะนำและค่าบริหารทีม ซึ่งรายได้ทั้ง 3 ข้อนี้ก็ไม่มีการรักษายอด โดยเฉพาะในส่วนของค่าบริหารทีมนะฮะข้างแข็งก็เก็บไว้นะฮะไม่ลบทิ้งนะก็ไว้พบกันใหม่นะในภาค 2 ที่เป็นรายได้เกี่ยวกับ Matching ก็คือรายได้จากคนที่เราแนะนำมาเขามีรายได้เท่าไหร่ เราก็จะมีรายได้ด้วยนะฮะก็จ่ายเยอะนะฮะ5ชั้นเหมือนกันรายได้จากการซื้อซ้ำรวมถึงตำแหน่งเกียรติยศนะฮะพบกันใหม่ในภาค 2 ครับ